Advanced Synthesis อันนี้หลายคนยังไม่ค่อยเข้าใจนะ คือมันเป็นการอัปเกรด อัปเกรดพลังวิญญาณจาก ไอ้นี้นะครับ Ghost Soul เนี่ย เรามาดูที่อาวุธของเรา เนี่ยมันคือมันจะอัปเกรด พลังวิญญาณตรงนี้ ตามเปอร์เซ็นต์ที่ ที่ได้นะ คือมันจะมีสามขวด ขวดสารละลายเนี่ย นี่มันจะมีแดงม่วงแล้วก็ส้มนี่นะครับ ความแตกต่าง สีแดงเนี่ย หนึ่งถึงห้านะครับเนี่ย อ่ะนี่มันบอกอยู่ หนึ่งถึงห้า แล้วก็ได้ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงห้า ตรงนี้ก็คือเป็นการ สุ่มว่าจะได้กี่ช่องนะ สมมติได้หนึ่งช่อง เราก็อัปเกรดได้แค่ครั้งเดียวนะ แต่ถ้าได้ห้าช่องเราก็ใช้ สารละลายเนี่ยอัปเกรดได้ ตามจำนวนที่ได้นะ สมมติห้าก็คือห้านะ แล้วทีนี้ถ้าแบบเราได้อาวุธดีๆมา ผมแนะนำให้เป็นสารละลายสีส้มนี่เลยนะ สารละลายสีส้มเนี่ยมันจะสตาร์ทที่ ห้าถึงเก้า ช่องนะทุกคน ทีนี้ผมไม่มีไอ้สีม่วงนี้ได้แค่ สามถึงเจ็ด ช่อง สมมติอ่าผมใช้ สีแดงนี่แล้วกันมาสุ่มดู เปอร์เซ็นต์มันก็ได้นะ หนึ่งถึงห้า นะ มันก็สุ่มนะ แต่ว่าถ้าอันนี้ก็จะสตาร์ทที่ สามถึงเจ็ด นะ ยิ่งเปอร์เซ็นต์สูง มันก็จะยิ่ง คูณตัวนี้นะครับ